ดีครับทุกคน เห็นบ่ หลวงพ่อเพิ่นขยันคัก รดน้ำต้นไม้ นี่เพิ่นก็ปลูกต้นไม้เยอะแยะ เพิ่นปลูกเองเด้นี่ ทั้งขุดหลุมทั้งอีหยัง ตอนเช้าแล้วกิจสงฆ์แล้วเพิ่นก็มานี่ มาหดน้ำต้นไม้ ขยันแฮง ขยันคักอีหลีหลอ หลวงพ่อก็ได้ บ่ให้ญาติโยมซอยเลยเด้นี่ เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นผู้เดียว ขยันคักขยันแน่ เพิ่นแบ่งกันเป็นสัดส่วนต่อ หลวงพ่ออีกรูปหนึ่งอยู่ทางใต้ เพิ่นก็ดูแลคนงานก่อสร้างอยู่ อีกสองรูปทั้งเทิงทั้งติดถนนลาดยาง มันก็ตัดหญ้า รดน้ำต้นไม้คือกัน หลวงพ่อรูปนี้เพิ่นก็รดน้ำต้นไม้ของเพิ่นองค์เดียว เพิ่นขยันคักซุมื้อ บ่ายๆ เพิ่นมาหดอยู่นี่ละ ข้างๆ ตลิ่งนี่ เพิ่นขยันของเพิ่นคัก บ่ แม่ชีเพิ่นนั่งโอวัลตินอยู่ มื้อนี้ย่างมาวัดเด้อครับทุกคน แม่ชีเพิ่นกำลังเดินกันออกมาอยู่ ที่
พ่อแม่ชีฮู้เจ้าหน้าแม่บ่ ฮะ พ่อแม่ชีฮู้เจ้าหน้าแม่บ่ บ่เห็นแม่ชีเดินมานี่บ่ แม่ชีนี่
อ๋อ มันมีหานี่เดินอยู่คนเดียว
แม่เพิ่นว่าเพิ่นจะมากินข้าวต้มอยู่นี่
ชมวิวในวัดครับ เบิ่งหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดแปลงดอกไม้ของเพิ่นยาวไปฮอดพุ้นเลย ขยันแฮง บ่ให้ญาติโยมซอยเลยเด้ เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง เห็นบ่ เพิ่นขุดหลุมอย่างดีเลย มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ เพิ่นหาฝุ่นหาหยังมาใส่ ญาติโยมเอาฝุ่นมาให้เพิ่น เพิ่นก็ใส่ เพิ่นก็หดของเพิ่นเอง สวยงามหลาย เพิ่นแบ่งหน้าที่กันเป็นส่วนเป็นส่วนดีแฮง บ่ เพิ่นหดน้ำต้นไม้ของเพิ่น เพิ่นบ่ให้ญาติโยมซอย เพิ่นจัดการของเพิ่นเอง ดีแฮง กันมื้อนี้แค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ